เวลาที่ลูกตุ้มนาฬิกาแกว่งขึ้นลงท่านจะเห็นได้ว่า หัวลูกตุ้มจะแกว่งขึ้นและลงเป็นเส้นตรงครับ และถ้าหัวลูกตุ้มกลายเป็นหัวไม้พัด จะเห็นได้ว่าหน้าไม้พัดสวิงขึ้นลง square ตลอดการสวิงครับ ถ้าเราลูก golf มาตั้งไว้ตรงกลาง หน้าไม้พัดจะตีลูกไปที่เดียวกันหมดทุกลูกครับ คือไปตรงๆ ถ้าเราสามารถสวิงไม้พัด ขึ้นลงให้ใกล้เคียงกับการสวิงของลูกตุ้มนาฬิกามากที่สุด เราจะพัตต์ได้ดีขึ้นครับ เคล็ดลับอยู่ตรงนี้ครับ หลังจากที่เราจดลูกแล้ว ขอให้รักษามือข้อมือแขนให้นิ่งที่สุดครับ ไม่ต้องทำอะไรเลย แล้วใช้ไหล่เป็นตัวควบคุมการสวิงครับ ต้องฝึกก่อนนะครับ ต้องหาท่าให้ถูก หาแนวให้ถูกก่อน มือแขนนิ่งนะครับ คราวนี้ให้กดไหล่ซ้ายลงในแนวดิ่งนะครับทำช้าๆก่อน หาแนวให้เจอก่อน กดลงในแนวดิ่งให้หัวไม้สวิงขึ้นไปตรงๆ อย่าให้เข้าในหรือว่าออกนอกนะครับ กดไหล่ซ้ายลงในแนวดิ่ง ให้หัวไม้สวิงขึ้นในแนวตรงๆ แล้วรักษาหน้าไม้ให้ square ไว้ครับ อย่าให้เปิด หน้าไม้ square เหมือนตอนจดลูกทุกอย่างครับ ขึ้นตรงๆ หน้าไม้ square ขาลงให้ยกไหล่ซ้ายขึ้นครับ ตามองค่อยๆดูนะครับ ให้หัวไม้สวิงลงกลับเป็นเส้นตรงเดียวกัน หน้าไม้ยังคง square อยู่ครับ อีกทีนะครับ กดไหล่ซ้ายลงในแนวดิ่ง ตามองให้หัวไม้สวิงขึ้นตรงๆ หน้าไม้ square ตลอด ยกไหล่ซ้ายขึ้นให้หัวไม้ through ผ่านจุด Impact ไปตรงๆ หน้าไม้ square ตลอด เวลาที่เราสวิงจริงๆ หัวไม้อาจจะสวิงเข้าด้านในเล็กน้อย และสวิงกลับเข้าด้านในเล็กน้อย หน้าไม้จะเปิดและปิดกลับเล็กน้อย แต่ในความรู้สึกของเราคือตั้งใจให้หัวไม้สวิงขึ้นตรงๆ หน้าไม้ square ตลอดการสวิงครับ ถ้าทำได้ นัก golf จะพัตต์ได้ตรงแม่นยำและสม่ำเสมอครับ